สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube กับควายงามเลยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้มือน้ำสาวสวยคือเก่านี่ครับพี่น้อง ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศนอกกลางทุ่งนาจังเลยครับพี่น้องเอาสวัสดีครับหอยพิมพ์ครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบปะกับหอยพิมพ์เช่นเคยนะคะมื้อนี้หอยพิมพ์มีของสวยของงามแม่บวกลูกสาวนะคะมาให้พี่น้องได้รับชมนะคะสนจิตสนใจสอบถามเขามาได้ค่ะมื้อนี้นะคะได้แม่บวกลูกสาวนะคะเป็นลูกสาวเก้าเจริญค่ะวัยสามเดือนแม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะตอนนี้ผสมเพชรลำโขงได้ยี่สิบห้ามือแล้วค่ะ
ลูกตัวผู้ลูกตัวเมียหอยพิมพ์เนี่ยครับ
ตัวเมียค่ะพี่กอบ
ลูกตัวเมียซื้อสองบรรลุสามหอยพิมพ์เนี่ยครับ
แมนค่ะซื้อสองรุ่นสามหัวใจจ้ะ
ลูกสาวเก้าเจริญแม่ผสมกับเพชรลำโขงพารอบหนึ่งหน่อยพิมพ์นี่
แมนค่ะ
นี่ครับ วันนี้ผมเคยได้มาเปลี่ยนบรรยากาศร่มไม่ไหวหน่อยพิมพ์เนาะ
นี่แหละค่ะอันเลี้ยงไว้อยุทงหน้าค่ะผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงไว้อยุทงหน้านะคะบรรยากาศดีเด้อค่ะพี่น้องสิหนาวแล้วลมบีวีมาแล้วค่ะ
นี่ครับพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับออกมาเล่นกลางทุ่งนาครับพี่น้องคิดฮอดว่าเนาะพี่น้องอยู่ทาง เอฟ ซี ทางไกลนะครับเนาะ นี่นะครับมื้อนี้หอยพิมพ์มาเปิดแบ่งแม่ลูกสาวเก้าเจริญลูกอายุ
สามเดือนค่ะ
สามเดือนกว่าแล้วก็แม่ผสมพร้อมเนาะพิมพ์เนาะ
แมนค่ะ
จุดเด่นมันเป็นไงครับหอยพิมพ์ตัวนี้
จุดเด่นตัวนี้นะคะเป็นควายที่โครงสร้างใหญ่นะคะอัตลักษณ์ชัดเจนค่ะพี่กอบ
เอาเมืองอัตลักษณ์ได้ครับวันนี้
ลูกนี่ก็งามเด้อค่ะ
ลูกตัวเมียนะครับโอ้หนังข้ออยู่คุ้มนี่ครับพี่น้องลูกตัวเมียครับลูกอายุสามเดือนแม่ผสมเพชรลำโขงมาพิมพ์นี่ครับ
แมนค่ะ แมนค่ะผสมเพชรลำโขง
อัตลักษณ์ครับ มีตาแดบ แจบจับหน่อยพี่น้องเขาขั้นสอนดีครับครับเบิ้งกีบเล็บครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งหนาวหนาวเขานี่ครับพี่น้องนี่หอยพิมพ์มาเปิดแบ่ง
แมนค่ะ
แม่ลูกด้วยครับมันนี่ซื้อสองบรรลุนสามนะครับ
ค่ะซื้อสองรุ่นสามหัวใจค่ะพี่น้อง
บัดนี้ที่ตั้งเฮ้าที่ใส่หอยพิมพ์เหมือนกล้วยครับ
ที่ตั้งนะคะอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
กล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับบัดนี้มีเอกสารครบบ่หอยพิมพ์นี่กล้วยครับ
เอกสารครบค่ะ
มีเอกสารครบด้วยครับพี่น้องเนอะลูกตัวเมียครับลูกก็งามงามครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งขนครับ มีขนจับดีนะครับลูกครับพี่ครับแผ่นหลังนี่ขนขนกระแตหน่อยยังบันลวนเลยนะครับเนาะนี่ครับ
แมนค่ะพี่กอบ
ขนยังบันลวนเลยพี่น้อง
ควายเชื่องเด้อค่ะ
เฮ้ยนิสัยดีครับเพิ่งบันท้ายครับ ถ่ายแม่กับถ่ายลูกซ้ำกันละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเข้านี่นะครับ สุดจับประดัดบ่อยก้มนึงเอาจุงยางก็หนุ่มหน่อยพี่มันเป็นยางงามครับพูดครับเบิ่งครับ แม่กับสายอ่างดีนะครับนี่ครับ ยางงามดีนะครับนี่ครับ นี่ครับสายอ่างงามๆเลยครับพี่น้องยางงามนะครับเป็นแต่เขางามประกวดเดี๋ยวพี่น้องลูกสาวคนครับ เอามาเลยเปิดแบงค์พี่น้องราคาได้หอยพิมพ์ครับนี่
เปิดแบ่งไว้ราคาเกษตรกรเด้อค่ะพี่กอบไผโทรมาก่อนได้ก่อนเด้อค่ะแม่นี่แม่บวกลูกสาวนะคะเปิดไว้ในราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
แมนค่ะซื้อสองรุ่นสามหัวใจค่ะ
สามารถ สามารถต่อรองได้อีกเนาะพิมพ์เนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
แต่บ่ได้หลายนะครับ
ค่ะต่อรองได้นิดหน่อยเด้อค่ะ
ก็ นี่ครับ ซื้อสองบุรุษสั่งกับเบิ้งแม่ครับแม่กับบ่ได้คิด
นี่ราคาพี่กอบเพิ่นว่าของดีราคาถูก
ของดีราคาถูกครับพี่น้องมีอยู่น้ำหอยพิมพ์นี่นะครับ จังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องก๊อฟควายงามเลยนะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมในครับเด้อครับพี่น้องเอ้ยสิหาควายงามๆราคาถูกๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเปิดไว้ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเอาฝากเบอร์โทรด้วยครับพี่มาวันนี้
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
เก้าศูนย์สองแปด
เก้าศูนย์สองแปดนะครับเนาะเบอร์หอยพิมพ์นะครับวันนี้
ค่ะ
รายการที่เด็ดเลยครับเหมือนเดี๋ยวสิพาเบิ่งควายสาวหน่อยอีกสองตัวหน่อยพิมพ์เนาะ แต่วันนี้ออกมาเล่นบรรยากาศกลางทุ่งนาเบาๆด้วยครับพี่น้องล่มไว้ๆเด้อพี่น้องเด้อใส่เสียกันยาวนี่นะครับย่ำเสาหมอกจะลงแล้วครับ
จ้า
นี่ครับสองที่สวยงามๆครับบ่พี่น้องพี่น้องเบิ่งจิบกันยาวๆจังหน่อยครับ โอ้ยงามเลยครับพี่น้องซื้อสองบอลลูนสามครับ สายเลือดดีครับแม่ แม่ก็สูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับพี่น้องจ่ายลูกที่เด็ดครับเบิ่งลูกครับลูกสาวเก่าเจริญไว้สามเดือนครับพี่น้อง สุดจัดประหลัดบอกเลยครับเอา ไปเบิ่ง สาวหน่อยเข้ามานี่ เอาหอยหอยพิมพ์มานี่คมที่สองนี่เป็นสร้อยสาวหน่อยหอยพิมพ์
แมนค่ะเป็นควายสาวหน่อยทั้งสองตัวเลยค่ะ
มันเป็นลูกสาวพอแน่ๆครับนี่ครับ
อ่าโตโตข้างขวาของหอยพิมพ์เนี่ยจะเป็นลูกสาวอ่ะ เพชรลำโขงค่ะ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเพชรลำโขงนะครับเนาะอายุจักเดือนหอยพิมพ์นี่ครับ
แมนค่ะ อายุแปดเดือนกว่าค่ะ
อายุแปดเดือนกว่านะครับเนาะ
จ้ะ
มีเอกสารครบมันไหมพิมพ์นี่
เอกสารครบค่ะพี่กอบ
เอารายงานตัวทีละตัวเอาตัวจะไปก่อน
อ่า ค่ะ
เอามานี่ตัวนี่เป็นลูกสาวเพชรลำโขงอายุจักเดือนหอยพิมพ์
แปดเดือนครึ่งค่ะ
แปดเดือนครึ่งจุดเด่นมันเป็นนะครับหอยพิมพ์ตัวนี้
จ้ะ จุดเด่นตัวนี้เหลี่ยมโตดีลำโตยาวค่ะพี่กอบ
ครับ
และที่สำคัญนะคะท้ายเพิ่นเปิดกว้างค่ะตัวนี้
ถ่ายเปิดกวงห
แมนัค่ะ
วกระโหลกใหญ่เนาะหอยพิมพ์เนาะ
หัวกะโหลกใหญ่ค่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
เป็นลูกสาวเพชรลำโขงอายุแปดเดือน
ค่ะ
ส่วนสูงล้ำนะครับหอยพิมพ์นี่
ส่วนสูงร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดนะพี่น้องนี่ครับ
แมนค่ะ
จุดเด่นตัวนี้เป็นกล้วยที่ลำตัวยาวนะครับพี่น้องเป็นกล้วยที่ สีงามเนาะเป็นกล้วยสีดอกเหล้าหน่อยพิมพ์ตัวนี้
แมนค่ะเป็นควายสีดอกเหล้าค่ะ
เบิ้ง เบิ้งถ่ายครับพี่น้อง ถ่ายให้ว่า บักสมโอตัดซะหน่อยพิมพ์เนาะอันว่าบักหน้ามันสิน้อยๆบ่เนาะ
แมนค่ะ
นี่ครับเบิ้งจุดเด่นคือโค่นหางเพิ่นสิใหญ่เด้อพี่น้องนี่ครับกล้วยสิใหญ่ไปหนาเบิ้งโค่นหางนะครับพี่น้องเป็นกล้วย ขนยังเป็นกระแตอยู่พี่น้องขนยังมันลวนเลยครับนี่ครับ จุดเด่นยืนงามครับตัวนี้เป็นสายของประกวดได้น้อยพิมพ์เนาะผู้ที่กำลังมองหากล้วย
แมนค่ะเข้าประกวดได้ค่ะ
ผู้ที่กำลังมองหากล้วยอยากไปประกวดอยากไปพัฒนาสายพันธุ์สายเลือดดีๆเป็นว่าพิมพ์ตัวนี้
แมนค่ะพี่กอบ
นี่นะครับ บัดนี้ถ้าเปิดเช็คคู่ได้ครับเปิดได้บาทให้พิมพ์นี่ครับ
คันเปิดยกคูทั้งสองตัวนี้นะคะหอยพิมพ์เปิดไว้ในราคาหกหมื่นห้าพันบาทค่ะพี่กอบ
เอามาดิเบิ่งประวัติเมียตัวที่สองมาพิมพ์มาดิ
ตัวที่สองนี่เป็นลูกอ่าสาวพอเก่าเจริญค่ะ เป็นลูกสาวพ่อเก้าเจริญ
ตัวนี้เป็นลูกสาวพอเก่าเจริญจุดเด่นเป็นอะไรพิมพ์ครับ
แมนค่ะ จุดเด่นตัวนี้โค้งสางไงค่ะเป็นควายกระดูกหมูนะคะ
เป็นควายโค้งสางไงแข้งขาไงน้อยกว่าพิมพ์เนาะนี่ครับเบิ้งปัดพี่น้องเบิ้งแข้งขาครับพี่น้อง
แมนค่ะแข้งขาไงค่ะ
เบิ้งเบิ้งหน้าเผางี้ครับเบิ้งแข้งขาครับพี่น้องกีบเบ็บบนบนบาทนะพิมพ์ตัวนี้เบิ้งกระบาลเขาครับตัวนี้
แมนค่ะ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเก่าเจริญอายุแปดเดือน
แปดเดือนครึ่งเหมือนกันค่ะพี่กอบ
บัดนี้ส้นสูงเนี่ยพิมพ์ตัวนี้ครับ
ส่วนสูงตัวนี้ร้อยยี่สิบแปดค่ะ
ตัวนี้สูงกว่าตัวน้อยพิมพ์เนาะ
แมนค่ะตัวตัวนี้สิสูงกว่าลูกอ่าเพชรลำโขงค่ะ
สูงร้อยยี่สิบแปดนะครับนี่ ครับนี่ครับเอาสูง
แต่ว่าขันยกคู่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง
สัญญกคู่ได้ไหมพิมพ์มาเนี่ย
ยกคู่เปิดในราคา หกหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ถ้าแยกนี่หอยพิมพ์ครับนี่
คันแยกหนูเปิดไว้ในราคาตัวละสามหมื่นห้าพันบาท
โอ้ถ้ายกคู่นี่ถือก้อนเนาะพี่เนาะแต่ว่าถ้าแยกนี่ราคาอาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นห้าพันนะพี่น้อง
แมนค่ะ แมนค่ะ
ตัวนี้ก็ ถ่ายดีกันพี่น้องโค่นหางใหญ่กันครับตัวนี้ครับมันก็โค่นหางใหญ่ๆสวยเลยครับ
งามทั้งสองตัวค่ะพี่น้อง
งามทั้งสองตัวเลยครับ
เลือกเอาค่ะ
นี่ครับ
ตาตาก็อยากให้ไปน้ำกันเด้อพี่น้อง
นี่ครับเอาจุงจุงเดินไปหาเพิ่นหน่อยหน่อยพี่จุงเดินไหนหน่อยพี่มันงามๆกันครับ
ควายงามคูเนาะค่ะ
ตัดถ่าเพิ่นงามเลยครับ นี่ครับตัวนี้ก็บ่ธรรมดานี่พี่น้องเป็นกล้วยที่โค้งสางไงนะครับเนาะนี่ครับป้าสุดจัดเลยครับตัวนี้ นี่เป็น เป็นกล้วยสาวหน่อยต้องคูหน่อยพี่เนาะเอกสารครบนะครับเนาะ
แมนค่ะ เอกสารครบค่ะพี่กอบ
มานี่ฝากเบอร์โทรได้หน่อยพี่น้องมานี่
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
เก้าศูนย์สองแปดค่ะ
เก้าศูนย์สองแปดครับนี่เปิด
ห้วยเชียงเด้อค่ะพี่น้องแมนค่ะ
กล้วยเชียงดูคูรอบนี้ครับ นี่ครับเบิ้งครับ
พี่น้องสนจิตสนใจโทร
ยกคูนะครับพี่น้องนี่
โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อค่ะสิยกไปเป็นคู่หรือว่าสิแยกก็ได้ค่ะ พี่น้อง แต่ว่าหอยพี่มากะ
นี่ครับ
เป็นตายกไปเป็นคู่ค่ะ พี่น้องราคาเกษตรกร
เพราะว่า เพิ่นมีสายเลือดดีแล้วเนาะพี่เนาะ
แมนค่ะ
อยากเอาไปพัฒนาอยากเอาไป เขาข้อเขาฟาร์มไปเดินประกวดไปปั้นอัดตัวอาหารเข้าไปเนาะพี่เนาะ
แมนค่ะ
ก็สิงามไปหนาเนาะครับนี่ครับ
ค่ะ
ผู้ที่กำลังมองหาควายสาวสวยสาวหน่อยสวยๆนะครับพี่น้องหอยพี่ว่าเปิดยกคูเลยครับแท็กคูเลยครับนี่ครับเปิดไว้ที่ หันยกคูนี่เปิดไว้หกหมื่นหาเนาะพี่เนาะถ้าแยกนี่ตัวละสามหมื่นหาครับพี่น้อง
หก แมนค่ะ คันแยกตัวละสามหมื่นห้าค่ะ
พี่น้องกับพิจารณาเอาครับว่ามันสิถูกหรือสิแพงแต่อยู่กับพี่น้องโทรเข้ามาต่อรองนะครับเอาฝากเบอร์โทรอีกทีนึงหน่อยพี่น้องเลย
ศูนย์แปดห้า ห้าสี่สาม เก้าศูนย์สองแปดจ้ะ
เอาหันหน้าโตทางนี้มามึงหน่อยพี่เมางามๆคือคนป้าดมึงครับหน้าลูกสาวเก้าเจริญนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ตัวนี้จุดเด่นคือหัวกะโหลกใหญ่นะคะพี่กอบ
ครับ
ตัวนี้ก็งามคือกันค่ะบ่แพ้เป็นควายโค้งสางใหญ่ค่ะ
ครับนี่ครับ
แมนค่ะซ้ำหน่วยหน่วยไข่ไก่ไข่เป็ดล่ะค่ะพี่น้อง
เรียกไข่เป็ดไข่ไก่แหละครับนี่ครับยกชุดนี้ครับพี่น้องของสวยๆงามๆครับพี่น้องบ่ผิดหวังนะครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
แมนค่ะ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องก๊อฟควายงามร้อยเอ็ดพี่น้องก็เป็นกำลังใจผมหากล้วยถูกๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับสิถูกหรือสิแพงก็อยู่กับพี่น้องที่ซื้อเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาสอบถามหมอยพิมพ์นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดห้า
ห้าสี่สามเก้า
ห้าสี่สาม เก้าศูนย์สองแปดครับนี่ครับพี่น้องของงามๆครับ
ศูนย์แปด ค่ะ
สองตัวในราคาถูกๆกับพี่น้องหันแยกมันก็สิแพงแน่เนาะพี่น้องแต่ว่าตอนพี่น้อง
แยกกับบ่แพงค่ะพี่น้อง คุยกันได้
แยกก็ได้ครับแต่ว่าโทรมาบ่ครับพิมพ์
ค่ะ โทรมา โทรมาคุยกันก่อนค่ะ
ครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ